ยังคงอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะคะพมจ.พิจิตรออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถให้กับผู้ที่มีความสามารถเพื่อใช้ในการแสดงดนตรีในที่ต่างๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่บริเวณหอประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรค่ะ ทางด้านของนางปิยนาถเสงี่ยมศักดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรประชุมคณะกรรมการพิจารณาความสามารถของผู้มีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถเพื่อพิจารณาการออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยคณะกรรมการพิจารณาความสามารถของผู้ขอมีบัตรประจำตัวแสดงความสามารถซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถประเภทการแสดงด้านดนตรีเป็นการร้องเพลงประกอบดนตรีเพื่อให้การออกแสดงในที่ต่างๆถูกต้องตามกฎหมายจึงได้ยื่นเรื่องต่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรเพื่อทำการพิจารณาในความสามารถและออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถค่ะ
โดยในครั้งนี้มีผู้ขอมีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ 3 รายด้วยกันค่ะ ได้แก่นายภูเบศนาคจันทร์ นายพัฒพลอรุณมาศ และนายจารึกพันตรีเกิด คณะกรรมการค่ะได้ร่วมพิจารณาถึงความสามารถดังกล่าว และมีมติให้ทั้ง 3 คนผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะ ซึ่งทั้ง 3 คนจะได้รับบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ เพื่อใช้ออกงานแสดงดนตรีและความสามารถต่างๆ ในที่ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องสำหรับประชาชนนักเรียนผู้พิการที่ต้องการมีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตร ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 056-611-130 หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในทุกจังหวัดได้เลยค่ะ